ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องฝันว่าเราถูกแย่งแฟนนะคะ ชายหญิงท่านใดที่ฝันว่าตัวเองถูกแย่งแฟนนั้น อยากรู้ความหมายว่าจะดีหรือไม่ดี ดีมากดีน้อยยังไง มีเรื่องอะไรที่ต้องระวังนะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ฟังให้ชมกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณนะคะ จะมีคนที่อายุน้อยกว่ามาทำให้คุณเดือดร้อน จะมีเรื่องมาให้คุณช่วยแก้ปัญหา ถ้าเกิดคุณเป็นพ่อแม่แล้วมีลูกวัยรุ่นอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ให้ดูแลให้ดีๆ เพราะว่าเขาอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตามเช็ดตามล้างตามแก้ไขอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนฝูง โดยเฉพาะเพื่อนสนิทที่อายุอ่อนกว่าก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ให้ระวังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อายุน้อยกว่าช่วงนี้ มีเรื่องมาให้คุย มีเรื่องมาปรึกษา แน่นอนเลยว่าคุณต้องได้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาชีวิต ดีไม่ดีบางคนอาจจะแบบช่วยเหลือด้านการเงินประมาณนี้นะคะ ให้ระวังไว้ด้วย ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไว้ก่อนนะคะ ความรักนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนโสดนั้นเขาบอกว่าจะมีคนแปลกหน้า จะมีคนที่แบบเราไม่คาดคิดมาก่อนเข้ามาคุย จะเป็นคนที่เราคาดไม่ถึงด้วยซ้ำไป บางคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นเพื่อนกัน แต่อยู่ๆจะมาจีบเราอย่างนี้นะคะ คนที่เราคาดไม่ถึงจะมาจีบ แล้วก็คนแปลกหน้าหน้าใหม่ไปเจอกันที่สถานที่แปลกๆ เดินทางไปแล้วก็อยู่ๆก็มีคนเข้ามาจีบอย่างนี้นะคะ แล้วส่วนมากคนที่เข้ามาจีบช่วงที่คุณฝันแบบนี้ ทั้งๆที่บางคนฝันแล้วคนไม่มีแฟน เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราโดนแย่งคนรักประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีแฟน ช่วงนี้รวมแล้วก็คือคนโสดจะมีคนเข้ามาจีบ จะมีคนแปลกๆ คนแปลกหน้าเข้ามาจีบ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ช่วงนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ไม่มีเรื่องอะไรเด่น ก็จะเป็นลักษณะที่แบบไปเรื่อยๆ ไม่มีเรื่องให้ทุกข์ให้ร้อนประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องการงานการเงินสำหรับความฝันแบบนี้ ช่วงนี้ปัญหาเรื่องการทำงาน ถ้าเกิดคุณทำงานเกี่ยวกับการประสานงานเกี่ยวกับการติดต่อก็อาจจะติดขัดบ้างนะคะ ให้รอบคอบหรือว่านัดหมายเวลากันให้ดีๆก่อน ส่วนเรื่องค้าขายช่วงนี้ถ้าขายของลงทุนอะไรช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งลงทุนนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะขาดทุนหรือว่าโอกาสที่จะงอกเงยนั้นช้ามาก ถ้าเกิดเป็นการร่วมลงทุนคุณจะเสียเปรียบนะคะ ให้จำไว้ ส่วนการเงิน การเงินช่วงนี้จะเป็นเดือนที่แปลก จะเป็นช่วงที่แปลก เพราะว่าการเงินของคุณอาจจะคล่องผิดปกติ การใช้จ่ายน้อยกว่ารายรับ เพราะฉะนั้นรายรับเงินของคุณก็จะเหลือช่วงนี้โดยรวมแล้วการเงินถือว่าดีนะคะ รับมากกว่าจ่าย ส่วนตัวเลขนำโชคเกี่ยวกับความฝันนี้ ถ้าเกิดใครฝันแบบนี้เขาบอกว่าโอกาสที่จะถูกหวยนั้นแค่ประมาณ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ โอกาสถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่ ตัวเลขเด่นนำโชคนั่นก็คือเลขห้า เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์นะคะ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะคะ เลขห้า เลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ เป็นตัวเลขนำโชคนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดใครฝันร้ายก็ขอให้กลายเป็นดี ใครฝันดีก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดใครไม่สบายใจก็หมั่นทำบุญไว้เยอะๆนะคะ ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ชีวิตที่ดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ